รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลายๆคนถามผมว่า where are you from?
อืม
Thailand. Oh, I love ผัดไทย
เอ อ
Oh, I love Thai food.
เออ
และ entertainment ของไทยอะ
อืมอืม
วัฒนธรรมของไทยอะไรต่างๆ แล้วยังไง
เออเออ
ไทย entertainment
เออ
ถ้าเกิดเราไม่รักแผ่นดินที่เราจะอยู่จนตายแล้วให้ลูกหลานเราอยู่จนตายแล้วเราจะรักอะไร
อืม ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะ
พัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ1 ทุ่มตรงเรามีนัดกันค่ะที่ทางช่อง 3 HD แห่งนี้กับรายการกาละแมร์นั่นเองนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงแบบ ไปปลายหน้าทุเรียนแล้วนะใครรักทุเรียนนี่โอ้โหมันเป็นฤดูกาลแห่งแบบอบอวลกันไปหมดเลยทีเดียวแต่วันก่อนนะดิฉันไปเห็นบุฟเฟ่คือปกติเราก็จะมีบุฟเฟ่หมูกระทะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่นอกจากหมูกระทะแล้วร้านที่ไปเห็นนะคะคุณเขาติดป้ายไว้น่าสนใจมากไปดูป้ายเขาค่ะ บุฟเฟ่หมอนทองกลับมาแวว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  เริ่มตั้งแต่ 17 มิยอเป็นต้นไปโอ้ยตั้งแต่เดือนก่อนแล้วคือเขาบอกเลยบอกว่านอกจากว่ามีอาหารเครื่องดื่มซีฟู้ดแล้วทุเรียนด้วยรวมเป็น199 บาท ปกติก็แค่เนาะอาหารเครื่องดื่มนะก็อิ่มกันจะตายนี่เพิ่มทุเรียนด้วย น่าสนใจอุ้ยตายแถมมีฟรี Wi-Fi กับคุณคะ ทุกที่นะไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะขนมครกก็คงต้องมีฟรี Wi-Fi อ่ะจริงๆแต่ไปดูร้านนี้กันหมูกระทะที่อบอวลไปด้วยบุฟเฟ่ทุเรียนค่ะเชิญค่ะ
เป็นเทศกาลอย่างนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
5 ปีแล้วครับ มันเริ่มจากตอนที่เปิดทำเลที่เนี่ยครับ มันอยู่ลึกจากถนนแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยรู้จักเราสักทีอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยไม่รู้จะทำไงให้ลูกค้ารู้จัก ก็เลยคิดเอาทุเรียนเข้ามา ทุเรียนที่มันถือว่าคุณภาพมาตรฐานเนี่ยเราใช้ทุเรียนจันทร์กับระยองเท่านั้นนะครับ วันหนึ่ง ประมาณตันหนึ่งครับ
หมดทุกวันไหมคะพี่
1 ตัน
หมดครับ
มาเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ รอบแรกได้ไปแล้วแต่มันเละอะค่ะ <laughs> ก็เลยมาเอาใหม่
รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้มาต่อให้เพื่อนค่ะ
บุฟเฟ่ต์ทุเรียนดียังไงอ๋อไม่ต้องแกะเปลือกเอง <laughs> เพิ่งมารอบที่สอง
รอบที่สามค่ะ
คนชอบทุเรียนต้องแบบโอ้โห in love แน่นอนค่ะคุณขาเขาใช้แต่ทุเรียนหมอนทองจากระยองและตันและจันวันละ1 ตัน แล้วหมดทุกวันด้วยกติกาง่ายๆก็คือบุฟเฟ่ทั่วไปกินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะคุณขาแต่ว่าเวลาต่อคิวเนี่ยรอบหนึ่งก็ได้คนละ1พลูเมื่อไปกินเสร็จสับเรียบร้อยอยากได้รอบ2ก็ต้องไปต่อแถวแล้วก็มารับอีก1พลูกินกันเข้าไปนะคะคุณร้อนในกันพอดี แต่เขาต้องมีนะกินแก้นะกินมงคุดมั่งให้มันเย็นๆเฉากุ้งเฉากล้วยอะไรเงี้ยให้มันเย็นคนรักทุเรียนนะคะคุณต้องรีบไปนะไม่รู้ตอนนี้หมดหรือยังก็ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกเลยบอกว่าหมดหน้าก็เดี๋ยวจะมีผลไม้อื่นๆต่อไปร้านนี้อยู่ตรงมีอยู่2สาขาอยู่ตรง1แถวแถวสะพานใหม่ใกล้ๆกับทางเข้ากองทัพอากาศและสาขาที่2คือแถวแถวแจ้งวัฒนะ อ่ะใครสนใจรักทุเรียนนี่ดิฉันว่านะคนรักทุเรียนนะเผลอๆนะไม่กินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ไปถึงซัดทุเรียนก่อนเลย ก็คุ้มแล้วนะ199อ่ะกินเท่าไหร่ก็ได้อ่ะแต่ระวังอ้วนและร้อนในอย่างที่บอกนะคะอ่ะอิ่มอร่อยกันไปแล้วมีปัญหาปรึกษาใครคะกาละแมค่ะ